กิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพบุคลากรคับเมืองบึงกาฬประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยคณะกรรมการดำเนินกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพคลินิกไร้พุงโรงพยาบาลบึงกาฬปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประธานที่ปรึกษา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบึงกาฬ นายแพทย์กมลแซ่ปึง รองประธานที่ปรึกษา แพทย์หญิงสุชีวาลาชูโส รองผู้อำนวยการด้านภารกิจบริการด้านปฐมภูมิ และประธานชมรมสุขภาพดีบึงกาฬ นางวงทิพาศรีทุมมา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ รองหัวหน้าพยาบาลด้านภารกิจพิเศษ ระยะเวลาดำเนินการ เดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สาม เดือน รายละเอียดดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง อบรมส่งเสริมบุคลากรสุขภาพดีปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพลดพุงลดโรค วิทยากรจากศูนย์อนามัยที่ แปด อุดรธานี กิจกรรมที่สอง สร้างการมีส่วนร่วมสร้างเสริมสุขภาพในรูปแบบชมรมสุขภาพ ดำเนินกิจกรรมออกกำลังกายทุกบ่ายวันพุธ กิจกรรมมีดังนี้ หนึ่ง ชมรมแอโรบิก สอง ชมรมแดนเพื่อสุขภาพ สาม ชมรมอาหารเพื่อสุขภาพ สี่ ชมรมเดินวิ่งปั่น กิจกรรมที่สาม กระตุ้นการสร้างสุขภาพด้วยตนเอง ส่งเสริมสุขภาพการออกกำลังกายด้วยตนเองทุกวัน และติดตามผลลัพธ์ด้านสุขภาพด้วยเครื่องวัดองค์ประกอบของร่างกาย
กิจกรรมประกวดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ดีแพคลดพุงลดโรค เกณฑ์การให้คะแนนมี สาม ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านสุขภาพร่างกาย สอง ด้านการมีส่วนร่วม สาม ด้านการสร้างเสริมสุขภาพด้วยตนเอง สำหรับผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุดตามเกณฑ์ทั้ง สาม ด้าน จะได้รับเงินรางวัลดังนี้ค่ะ รางวัลที่หนึ่ง สามพัน บาท รางวัลที่สอง สองพัน บาท รางวัลที่สาม หนึ่งพัน บาท และรางวัลชมเชย หก รางวัล รางวัลละ ห้าร้อย บาทค่ะ
สำหรับสมาชิกที่สะสมแต้มครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน สามสิบห้า ท่านแรกจะได้รับเสื้อสุขภาพดีบึงกาฬฟรี โดยระหว่างกิจกรรม คณะกรรมการ ดีแพค ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพให้บุคลากร ทุกสัปดาห์ของวันพุธ และกระตุ้นเตือนการสร้างเสริมสุขภาพด้วยตนเอง ส่งรายงานกิจกรรมออกกำลังกายมาที่ ไลน์ Official สุขภาพดีบึงกาฬ เพื่อสะสมคะแนนรายวัน
สถิติจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมชมรมสุขภาพดีบึงกาฬรายสัปดาห์ สมาชิกชมรมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คน สมาชิกร่วมกิจกรรมเฉลี่ย ยี่สิบเก้า คนต่อสัปดาห์ คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ ผลลัพธ์ตามเกณฑ์ สาม ด้านมีดังนี้ ด้านสุขภาพร่างกาย มวลร่างกายลดลง องค์ประกอบร่างกายดีขึ้น สามสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแ
แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้านการมีส่วนร่วมกิจกรรม ยี่สิบห้า คน ร่วมกิจกรรม แปด ครั้งขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สร้างเสริมสุขภาพด้วยตนเอง ออกกำลังกาย ยี่สิบ คน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เรามาทำความรู้จักบุคคลต้นแบบด้านการดูแลสุขภาพได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญารัตน์โพบึงการค่ะ ชื่อเล่นชื่อทรายนะคะ จากหน่วยงานซักฟอก
ชื่อวงเดือนจิรธรรม กลุ่มงานบริหารงานทั่วไปค่ะ
สาวเพ็ญนภาภูทิพย์อยู่ในงานซักฟอก
นาวินนาคสกุลครับ ตำแหน่งพนักงานบริการเอกสารทั่วไปทำงานที่งานธุรการ
ชื่อสุพนีรันนันท์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานอยู่ที่ตึกศัลยกรรมค่ะ
นางสาวอุดมพรโพสิงห์นะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษจากตึกอายุรกรรมหญิงค่ะ
อภิวัฒน์ลำไพพลครับผอรวตนนสมบูรณ์ครับ
ชื่อนภาพันธ์จันทคันนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานสูตินรีเวชโรงพยาบาลบึงกาฬค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางแจ่มนภาอารีรักษ์นะคะ อยู่กุมารเวชกรรมหนึ่งค่ะ
ทำไมถึงเข้าร่วมโครงการนี้คะ
โครงการที่ดี พอรู้ว่ามีโครงการสุขภาพดีของเจ้าหน้าที่ ก็อยากเข้าร่วม
อยากมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีหุ่นที่ดีค่ะ และเกิดจากการชักชวนของหัวหน้าหน่วยงาน
เพราะว่ามีปัญหาสุขภาพเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็อยากมีสุขภาพที่ดี
พูดพูดตรงๆเลยนะคะว่าชุดที่ใส่อ่ะมันคับใส่ไม่ได้เลยค่ะ พอดีมีโครงการนี้เกิดขึ้น ก็เลยได้โอกาสเข้าร่วมโครงการเลยค่ะ
โครงการ ดี แพ็ค เป็นโครงการที่ดีนะคะ รู้สึกว่าถ้าถ้าเรามาเราเข้าร่วมโครงการนี้เราจะทำให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงขึ้น
เห็นตัวเองแล้วรู้สึกว่าถ่ายรูปออกมาไม่สวยเลย
รู้สึกว่าตัวเองอ้วนแล้วก็อึดอัดครับหาเสื้อผ้าใส่ยากครับ และมีคนที่ทำงานทักว่าอ้วนเยอะก็เลยอยากลดน้ำหนักครับ เวลาทานข้าวก็ทีละสองสามจานครับเปลืองตังค์ครับก็เลยอยากเก็บตังค์ไว้ซื้อขนมให้ลูกครับ
มีวิธีการลดน้ำหนักอย่างไรบ้างคะ
การออกกำลังกายก็คือจะเน้นค่ะ เน้นก็คือเน้นวันละ สามสิบ นาที แล้วก็อย่างได้มากที่สุดก็คืออาทิตย์หนึ่งนี้ให้ลดให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง
ออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิก โดยเน้นส่วนที่เป็นต้นขาแล้วก็หน้าท้องแล้วก็ส่วนที่เป็นหัวไหล่เพื่อที่จะกระชับตัวเองมากขึ้น
งดของหวานก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็งดของทอดของมันนะคะแล้วก็ลดจำนวนปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงค่ะ
อย่างแรกก็คือการควบคุมอาหารนะคะควบคุมอาหารแล้วก็ต้องกินเป็นเวลากินให้พอพอดีกับ ร่างกายที่เราต้องการแล้วก็มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ
พยายามงดน้ำตาลครับอะไรที่หวานๆก็หลีกเลี่ยง แล้วก็ข้าวเย็นก็งดครับช่วงแรกอาจจะมีบ้างที่หิวครับแต่ทำนานๆไปมันก็ชินครับ
แล้วก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็กินอาหารที่มีถูกสุขลักษณะค่ะที่เป็นผักพืชโปรตีนผลไม้ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ตื่นตอนเช้ามาออกกำลังกายทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมง เป็นการทำ cardio แล้วก็แอโรบิกร่วมด้วยค่ะ
ก่อนอื่นคือเราเราจะต้องมีวินัยในตนเองค่ะก่อนที่จะลดน้ำหนัก อย่างของตัวเองจะเป็นคนที่เลิกงานค่ำ พอกลับไปนี่ก็คือจะต้อง บอกคนที่บ้านก่อนเลยค่ะว่าขอออกกำลังกายก่อนก่อนที่จะทานข้าวค่ะ
เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ
ชุดหลวมแล้วก็คือเหมือนเราใส่สบายขึ้นนะคะ ก็เลยจะเป็นแบบจะจะไม่ค่อยรู้สึกอึดอัดเหมือนแต่ก่อน
จาก กางเกงที่ใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะตอนนี้สามารถใส่ไซส์ แอล ได้ก็รู้สึกว่าพุงหายไปเยอะเลยค่ะ
ดีขึ้นค่ะไม่ปวดขาแล้วก็ทำงานคล่องแคล่วว่องไวค่ะไม่อืดอาดไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าหนักตัว รู้สึกสบายตัวด้วยซ้ำแล้วก็ดีใจค่ะที่ชนะใจตัวเองได้เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบออกกำลังกายเลยแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้เข้าร่วมชมรมโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีปัญหาของการนอนกรนที่เสียงดังมากแล้วก็ เป็นการนอนที่ตื่นขึ้นมาตื่นเช้าขึ้นมามันรู้สึกเพลียมากเลยครับผมตอนช่วงที่น้ำหนักลง รู้สึกสบายตัวมากแล้วก็การนอนหลับ นอนหลับสนิทมากขึ้นครับตื่นขึ้นมาก็ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
ปวดเข่าปวดขาเดินไปไหนก็จะโอยโอยโอยพอออกกำลังกายหรือว่าลดน้ำหนักได้แล้วเข่าก็เริ่มหายไปแล้วก็เสื้อผ้าก็ใส่ใส่ตัวเดิมได้สวยงามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็บอกว่าหุ่นดีขึ้นนะ
อย่างแรกก็คือพุงลดลงเลยพุงลดลงเลยรอบเอวลดลงกล้ามเนื้อก็แข็งแรงขึ้นทำให้เรารู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋าขึ้น
ร่างเรารู้สึกกระชับขึ้นค่ะแล้วก็เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วไม่ไม่มีเหนียงโผล่มา
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงทุกคนบ้างคะ
อยากให้ทุกคนมี resiliency ที่ดีคือแต่ก่อนก็ตัวเองก็ มีความรู้สึกไม่อยากลด คราวนี้พอเราเข้าโครงการเราเห็น ความเปลี่ยนแปลงและเรามีความสุขค่ะ ในการที่ challenge ตัวเอง อยากให้ทุกคนลองมา challenge ตัวเอง เพื่อที่จะทำให้เราสุขภาพดีขึ้น
ก็อยากให้ทุกคนนะคะหันมาออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ลดโรคลด โรค เอ็น ซี ดี โรคอ้วนค่ะ
ค่ะเชิญเชิญทุกท่านมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะเราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีความกระปรี้กระเป๋าสดชื่นเวลามาทำงานทุกวัน
อยากจะเชิญชวนเข้ามา ร่วมโครงการดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะได้รักษาสุขภาพของเราให้ดีขึ้นไปค่ะ
การที่เราจะพิชิตพุงพิชิตพิชิตความอ้วนได้เราต้องออกกำลังกายเป็นลักษณะนิสัยกันนะคะโครงการนี้ดีที่สุดขอให้ทุกคนมาร่วมออกกำลังกายค่ะ